ค่ะ พวกเราก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้เป็นตัวแทนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็ยังไงแล้วก็ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะคะในรอบประเทศค่ะ
โอเคครับ ฝากเชียร์พวกเรานะครับในรอบภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในรอบต่อไปพวกเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ ขอบคุณครับ
เวทีสู่ความฝันในการสานต่องานในวงการบันเทิง ได้ตัวแทน 10 หนุ่มสาวมากความสามารถ Campus Star 2023 ตัวแทนภาคอีสาน เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ณ ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาขอนแก่น ได้มีการจัดกิจกรรมการคัดเลือกหนุ่มสาวนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัย ในการประกวด Campus Star 2023 ของเว็บไซต์ Campus Star ที่ร่วมกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น และสถานีโทรทัศน์ช่อง MONO29 โดยภายในงานได้รับเกียรติจากดร.ณัฐกิตติ์ ตั้งพูลสินธนา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน และคุณเพ็ญภัสสร ตงศิริ ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น พร้อมให้เกียรติมอบรางวัลแก่ผู้เข้าประกวดที่ผ่านเข้ารอบสำหรับการจัดกิจกรรมเป็นการคัดเลือกนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับมหาวิทยาลัย ระหว่างอายุ 17-23 ปี มีบุคลิกภาพและความสามารถที่โดดเด่น พร้อมทั้งเป็นแบบอย่างที่ดี ผ่านการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ตามความสามารถที่ตัวเองถนัด ซึ่งผู้ชนะจะได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง MONO29 โดยการประกวด Campus Star 2023 ในครั้งล่าสุดนี้ เป็นการประกวดคัดเลือกในภาคอีสาน ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆในภาคอีสานมากมาย โดยมีรุ่นพี่จากเวที Campus Star ในปีต่างๆ มาร่วมให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันอย่างอบอุ่น ซึ่งผู้ที่ชนะการประกวด Campus Star 2023 ในครั้งนี้ จะได้เป็นตัวแทนภาคอีสานเพื่อร่วมการประกวด Campus Star 2023 ในรอบถัดไป ด้านดร.ณัฐกิตติ์ ตั้งพูลสินธนา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาด บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนได้กล่าวถึงการให้การสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ว่า
จริงๆแล้วเราอยากจะสนับสนุนให้เยาวชนเนี่ยฮะให้มีที่แสดงออกนะฮะในทางที่ถูกต้องนะฮะแล้วก็เอาความสามารถเยาวชนเนี่ยไป เข้าไปอยู่ในวงการและร่วมกับทางช่องโมโน29นะฮะจัด Campus Star เนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่6นะฮะจริงก็เป็นปีที่9เพราะว่าหยุดช่วงโควิดไปก็เราจัดที่เซ็นทรัลทั่วประเทศนะฮะ ที่ภาคเหนือจัดที่เชียงใหม่นะครับที่ อีสานก็จัดที่ขอนแก่น ภาคใต้จัดที่หาดใหญ่ แล้วก็มาชิงชนะเลิศที่กรุงเทพนะครับ เพื่อจะคัดเลือกเยาวชนทั้งหญิงทั้งชายเนี่ยเอาความสามารถเนี่ยมาโชว์ความสามารถ แล้วก็ไปเข้าวงการถ่ายละครกับช่องโมโน แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆมากมาย แล้วก็น้องๆหลายๆคนเนี่ยก็มาเป็น brand ambassador นะฮะหรือว่าทำโซเชียลให้กับทางเซ็นทรัลด้วยเซ็นทรัลก็จะคัดเลือกน้อง ในแต่ละภาคเนี่ยเข้ามาประจำในแต่ละจังหวัด อย่างที่ขอนแก่นหรือที่อุดรหรือที่อุบลเนี่ยก็น้องๆจากการประกวดเนี่ยมาช่วยโปรโมทนะฮะสินค้าในเซ็นทรัลด้วย ก็เราอยากจะให้เหมือนกับว่าส่งเสริมให้น้องๆเนี่ยมีสถานที่แสดงออก ซึ่งสามารถไปต่อยอดอาชีพได้ในอนาคตครับ
พูดถึงบรรยากาศของการประกวดวันนี้นะครับ
ครับ
ที่เซ็นทรัลเป็นยังไงบ้าง
ก็จะมี นักศึกษานะฮะจาก ทั่วประเทศทั้งอีสานนะฮะทั้งมหาสารคาม อุดร อุบลกาฬสินธุ์มหาสารขอนแก่นเนี่ยมาประกวดกันนะฮะก็คึกคักนะฮะ ก็มีตัวอย่างน้องๆหลายคนเนี่ยที่ได้รางวัลจากเวทีประกวดที่นี่เนี่ยก็สามารถไปเล่นภาพยนตร์ หรือแสดงละครนะฮะหรือไปถ่ายแบบได้นะฮะอันนี้คือการต่อยอดที่ทางโมโน29ร่วมกับเซ็นทรัลเนี่ยเราพยายามที่จะค้นหาดาวรุ่งนะฮะจาก ทางทั้งอีสานทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เนี่ยเข้ามาด้วยกันนะฮะแล้วก็ ดาวรุ่งของแต่ละภาคเนี่ยก็จะได้ไปทำงานที่เซ็นทรัลด้วยนะครับ วันนี้ก็คึกคักดีครับนะฮะคึกคักแล้วก็คนให้ความสนใจอย่างล้นหลามนะฮะมีทั้งกองเชียร์นะฮะผู้ปกครองเนี่ยก็มานะฮะก็ดีใจนะฮะว่าเราก็เป็นสถานที่ที่หนึ่งที่สามารถทำให้เยาวชนเนี่ยมีโอกาสแสดงความสามารถตัวเองได้อย่างเต็มที่ครับ